สวัสดีครับ กลับมาพบกับร้าน หนึ่งหกแปด bike เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพามารีวิวเจ้า ZX หก R นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาซื้อสดจะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ สอง บริษัทนะครับ บริษัทแรกนะครับ บริษัทตะวันออกลิสซิ่งนะครับ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บริษัทที่สองนะครับ บริษัทกรุงศรีบิ๊กไบค์นะครับ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทนะครับ รถคันนี้นะครับ เลขไมล์จะวิ่งอยู่ที่ เก้าร้อย กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ รับประกันเป็นไมล์แท้นะครับ รถคันนี้นะครับ ของแต่งคร่าวๆก็จะมี ปีก เป็นปีกแบบ เอช ทู นะครับ มีการ์ดแฮนด์นะครับ มีท่อนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูดีกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถมาดูรถตัวจริงได้ที่ร้านเลยนะครับ รหัสติดต่อสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ รหัส หกสิบ นะครับ ออกรถกับทางร้านเราไปนะครับ เรารับประกันเครื่องยนต์ให้ หนึ่ง เดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ร้าน หนึ่งหกแปด bike ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ